คอลาโซโวขอเป็นหน้าเป็นตาของนักชกปอร์โตริโก โดยล่าสุดนั้นออสการ์คอลาโซแชมป์โลกรุ่นสตรอว์เวทของ ดับเบิลยู บี โอ ได้ออกมาเปิดเผยในงานแถลงข่าวล่าสุดที่เขาเตรียมขึ้นชกล้มแชมป์กับทางน็อกเอาท์ ซีพีเฟสมาแชมป์โลกรุ่นสตรอว์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวไทยในมวยรายการลาติโนไนท์ครั้งที่ สิบหก ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ว่าทุกคนยังไม่เห็นเราในพิกัดน้ำหนักขั้นต่ำแต่ตอนนี้ผมมีโอกาสแสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงพรสวรรค์ความกล้าหาญและระเบียบวินัยของผมผมตั้งเป้าที่จะแสดงให้โลกเห็นว่าผมคือหน้าตาของวงการมวยปอร์โตริโกและเราจะได้เห็นมันและเราจะได้มันมาผมฝันถึงวันนี้ผมคุยกับพระเจ้าทุกวันเพื่อให้โอกาสผมได้เปล่งประกายคอลาโซกล่าวสำหรับออสการ์คอลาโซนักชกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของสถิติการชกชนะ สิบ ครั้งชนะน็อก เจ็ด ครั้งเขายังไร้พ่ายปัจจุบันเขากลายเป็นนักชกดาวรุ่งในรุ่นที่ถูกมองข้ามโดยผู้ชมมวยทั่วไปซึ่งตอนนี้การชกเพื่อรวมแชมป์บนเวทีที่โดดเด่นเขาจึงได้กระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ตำแหน่งของเขาในหมู่นักชกชั้นนำและเขาก็จะสร้างตัวเองให้เป็นหน้าเป็นตาของวงการมวยปอร์โตริโกสำหรับการชกล่าสุดของทางคอลาโซในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาชกกับทางเกราโดเซปาตาและสามารถเอาชนะคะแนนเอกฉันท์และทำให้เขาหยุดสถิติการน็อกเอาท์สี่ไฟต์ติดต่อกันอย่างไรก็ตามออสการ์คอยาโซยังมีสถิติไร้พ่ายเขาคว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์มาเมื่อหนึ่งปีก่อนด้วยการเอาชนะเมลวินเยรูซาเล็มแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเดียวกันในปัจจุบันในยกที่ เจ็ด นั่นเอง